อ่าตลาดเปิดทุกวันเสาร์พี่น้องแยกการช่าง ถนนหมายเลขสองสี่โชคชัยเดชอุดมครับ หกโมงครึ่งครับ อ่า หกโมงพี่น้อง ทางตลาดเปิดให้รถเข้า มีโอกาสมากครับมีงัวหลากหลายตลาดนี่ พวกไทยบ้านชาลูเล่พวกบรามันบราซิน อ่ามีหมดแล้วครับ ตลาดเปิดทุกวันเสาร์พี่น้อง ตลาด แยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เปิดทุกวันเสาร์ ย่างเข้ามาฟังขวามือ อ่าเริ่มต้นเบิ่ง ไปจากย่างเข้ามาแล้วฟังขวามือนะครับ มีงัวหลากหลายพวกบราซิลบรามันชาลูเล่ มีเบิดทุกแนว ร้านค้าร้านขายมีบริการในพี่น้อง อืม พาเบิ่งงัวสาวก่อน อืม งัวแม่หนึ่ง ตั้งเท่าไหร่ ยายยายตั้งไว้เท่าไหร่ครับ โอ้มีการซื้อขาย น้ำไต่ยาวๆ อืมอืมย้อนเสียงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ย่อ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  อืม เออได้แหละ หกหกหมื่นบ่ โอ้งัวสาวผมสม ขาแข้งใหญ่ครับน้ำไต้มัน อืม งามดี หกหมื่นบาทเป็นราคาห้องครับ ต่อรองได้ ร้อยสามเจ็ดสามแปดเกือบร้อยสี่สิบ อืม หกหมื่นบาทมึงเห็นหลังโอ้ ว่าแม่นหนึ่งเออ หนาดี อืม โอ้เชื่องจับได้ไว้ได้เนาะยายเออ <laughs> อืม หกหมื่นนี่น้องเอายายขอบคุณครับสวัสดีครับ ส่วนทางกลาง อืมแม่ลูกก็มี พออนุญาตถามเนี่ย
เปิดเลยหกสิบ
หกสิบห้าเอาพี่น้องคอมเมนต์มาตลาดสมปอยมีควายพอ <coughs> บ่หลายพี่น้องเมื่อวานบ่มีเลย กันทะลักหลายพี่น้องเอาให้เบิ่งตัวนี้หกสิบห้า ตัวเมียตัวแม่
ร้อยสามสิบเจ็ด
ได้ลูกแล้วบ่ครับส่ง
อ่าสมยักษ์ภูเขาไฟไว้ครับ
โอ้สมยักษ์ภูเขาไฟไว้พี่น้องอ๋อข้อมูลผมก็บ่แน่นปานใดควายเพราะขันงัวพอได้อยู่ก็สิค่อยเรียนรู้ไปนะครับตัวนี้ผสมไว้แล้วยักษ์ภูเขาไฟเห็นน้องว่าอืมร้อยสามสิบเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องเนื้อหนังดีนะครับเออหนังหนาดีตัวควายแม่นี่เอามาตัวเดียวบ่
มาตัวเดียว
เออผสมไปแล้วเด้อพี่น้อง
ผสมได้เดือนหนึ่ง
อืมผสมได้หนึ่งเดือนเอาเบิ่งให้รอบๆก่อนให้ทายควายให้เบิ่งนำโอ้ยเออหลากหลายนำอืมหกสิบห้าครับราคาห้องนะพี่น้องต่อรองได้อยู่นะครับอืมต่อรองได้อืมถ่ายใหญ่ดีอืมอ่ะฝากเบอร์ไว้บ่ครับ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
แปดแปดเก้า
แปดแปดเก้า
สามศูนย์หนึ่งสี่
สามศูนย์หนึ่งสี่อ่าควายอยู่ไอ้ควายอยู่อำเภอใดครับตัวนี้
เดชอุดม
โอ้เดชอุบลขอบคุณครับสวัสดีครับมาจากเดชเฮาเบิ่งอันโซนทางกลางอืมหกโมงห้าสิบสี่เก้าเจ็ดโมงล่ะเบิ่งสาวกันสามตัวงามดีตัวนี้สมไว้หรือเปล่าครับเอ้าท้องว่างบ่
สองตัวนี้ผม
โอ้ตัวนี้ท้องว่างนี่เท่าไหร่ครับตั้งไว้
สี่เก้า
สี่หมื่นเก้าอืมขาแข็งใหญ่ดีร้อยสี่สิบห้าพุ่นเด้พี่น้องสูงนี่แม่สาวพร้อมสมสี่หมื่นเก้าพันบาทโอ้ตัวนั้นสมมาแล้วบ่ครับ
ยังครับพลาดแล้ว
สมยังไงความเบิ่งนี่สติงเล่ทั้งคู่อืมสติงเล่โอ้โอ้โอ้หนึ่งธันวาตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
สี่แปด
สี่หมื่นแปดผสมสติงเล่ไว้แล้วสี่หมื่นแปดพันบาทครับอืมร้อยสามสิบห้าบวกอยู่พี่น้องลำตัวยาวดีสี่หมื่นแปดผสมสติงเล่ไว้หนึ่งธันวาโยอืมอ่าสี่หมื่นแปดผสมไว้แล้วอืมเครื่องดำปากขอบหูเพศหางได้เบิดหัวสาวบนอืมสมไว้แล้วตัวนี้ก็สมไว้แล้วครับสติงเล่กันวันที่เท่าไหร่ครับตัวนี้ โอ้สิบกุมภา ผสมสติงเล่คือกันครับสิบกุมภา ตั้งไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่ ห้าหมื่นสี่อืม ร้อยสามห้าอยู่ครับ ห้าหมื่นสี่พันบาทผสมสติงเล่ไว้สิบกุมภา อืม ห้าหมื่นสี่ อืม อืม หนาดีลึกดี ขาแข้งใหญ่ครับ ลำตัวยาวเนื้อหนังเกลี้ยงเกลาดีครับ ห้าสิบสี่ เป็นราคาห้องครับต่อรองได้ ทุกตัว งัว เครื่องดำ อืม คนแผ่นหลังโอ้สั้นเนี่ย ย่อย่อย่อ โอ้ยเชื่องเนี่ยพี่น้อง จับได้บายได้ ต้องสิได้ขายอยู่ มันงัวเชื่องเชื่องมันเป็นงัวหมากเลี้ยง อ่า เดี๋ยวจะพายาเมืองโซนกลางๆก่อน มื้อนี้ งัวบางๆเลยครับ ตัวนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้าล่ะ งัวบางๆแต่คนกันคนกันหน่อยครับ ช่วงนี้ก็สิตึงๆเงียบๆเนี่ย ยางมาพอที่เด็ดพอดี
นี่ถามเพิ่นเบิ่งหนึ่งว่าแมวงามตัวไหนนั่น
สองหมื่นสี่พันห้า
บ่ได้ไหม
สองหมื่นสี่ป่ะครับ
บ่แมวงามนะแม่นะ
ครับครับเพราะผมเสียทายที่เด็ด ช่องผมต้องที่เด็ดครับ แฟนครับผมมัก ที่เด็ดเป็นพวกไทบ้านครับน้ำไตมันบ่มีนะครับ นี่เขาเอิ้นเป็นงวดไทบ้านน้ำไตมันเรียบเลย สองหมื่นสี่ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ
แม่มาหน่อยตัวนั้น
ถ้าลูกตัวแม่นี่ได้เรื่องเลยครับ สองหมื่นสี่ อ่ามีการซื้อขายอยู่ อ่าขอบคุณเด้อสวัสดีครับ ให้พี่น้องได้ซื้อขายกันก่อนอืม เขาก็มาได้พาพี่น้องเบิ่งราคาอันเท่าไหร่ครับโหบัด ใหญ่เท่าไหร่นี่
หนึ่งหมื่น
หมื่น
ห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้า อยู่เงินยังมันไปสองตัวมายังมันไป ยังค่ามืออยู่นี่ หมื่นสี่พันห้าครับ เออ อืมเป็นราคาห้องพี่น้องต่อรองได้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้า เอาไงขอบคุณเด้อ สวัสดีครับ หมื่นสี่พันห้าให้บ้าน เดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ลูก พาเบิ่ง งัวเล่สาวนำ คนตลาดนี่คนหลายคือเก่าเบิ่งถามแม่ลูกโอ้ยลูกตัวผู้นี่เท่าไหร่นี่อือสี่หมื่นสี่งัวลูกแรกเด้อเบิ่งเขามันสดอยู่ครับร้อยสี่สิบห้าอยู่สี่หมื่นเจ็ดโอ้สี่หมื่นสี่พันห้า <laughs> ไปขึ้นเลยเออสี่หมื่นสี่พันห้าเป็นราคาห้องต่อรองได้อืมอ่ะขอบคุณเด้อสวัสดีครับไปก่อนคนหลายงัวหลายข้างหลังครับพาเบิ่งแม่ลูกตามคอมเมนต์พี่น้องให้เบิ่งงัวแม่ลูกอืม
แม่ก็สมไว้แล้วเดือนนิดๆน่ะ
งัวเล่สาวพวกเบิ่งควายนำแน่พี่น้องว่าอืมพอพ่อควายงัวแม่ลูกพอดีอุเล่นี่ลูกมันบ่ครับ
ครับลูกสติงลี่
จักเดือนแล้วครับนี่โอ้ลูกสติงลี่
ลูกห้าเดือนแล้วเรื่องมาใบมานำยังวะ
อืมตั้งไว้เท่าใดครับ
ตั้งไปแสนเอ็ด
อืมโอ้เนื้อหนังมันเกลี้ยงเกลาดีเลยพี่น้อง
แม่นก็สมแล้ว
ทั้งสองตัวเนื้อหนังดีครับบ่มีตุ่มมีตอแม่ร้อยสี่สิบครับบวกลบอืมหนึ่งแสน
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาทแยกบ่ครับนี่
แยกก็แยกครับท่านดีแยก
แยกนี่ลูกเท่าใดครับ
ลูกคนนั้นจะได้จักเจ็ดคนแล้ว
อืมคันแยกมันก็สิอันนี้แน่
ครับ
ความไปแห้งๆตัวใดตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งก็สิได้อั่นง่ายๆแน่พี่น้องแล้วเป็นคู่มันก็ถูกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทแม่ผสมยังไงครับนี่
ครับ ต่อรองได้ ผสมไอ้เล่ไว้ครับเล่หัวหลุน
โอ้สมโตบ่
สมโต
อืม
รอบนี้ผสมโต
แม่โคมโตไปแล้ว <laughs> นี่เป็นตาฮักคักหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
แสนเอ็ดครับ
ยอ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 ข้างท้ายโอ้นมงามเลยพี่น้องสีบ่มีติ่งอืมโอ้ต้องลืมมาทางนี้เออนี่แสนเอ็ดพี่น้องอืมเชื่อง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
เออเอามาโคมเดียวบ่
คมเดียวคมเดียว
อืม
นะครับสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดครับ
เร็ว อืมลูกน้ำไตมันยาวดีสิ
เพราะว่าลูกก็สองมัน
อืมลูกสอง
สมแล้วแม่นสมไม่เดือนกว่าเลยสมเล่รอบ
อืมมีการซื้อขายเอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวก
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
สี่เจ็ดสามเก้า
สี่เจ็ดสามเก้า งัวอยู่อำเภอ
วาลิน
ใดครับโอ้วารินอุบลขอบคุณครับสวัสดีครับงัวอยู่วารินครับ อ่ามาพามาเบิ่งควายต่อ พี่น้องคอมเมนต์มาให้พาเบิ่งควายนำแหน่ราคาควายนำว่าซั่น สาม สามตัว พอดีพ่อ ควายหลายครับตลาดแยกการช่างเลยทายเห็นเบิ่งราคาควายนำตัวนี้สองหมื่นเจ็ดครับสาว พร้อมสม สองหมื่นเจ็ดพันบาท ส่วนควายตัวผู้สองตัวนั่นตัวละสองหมื่นหกครับเนาะเออเป็นราคาห้องครับต่อได้หลายเติบ
ต่อได้หลายเติบ
<laughs> ตามระยะทาง จักปีแล้วครับควายสองตัวอยากหัว
สองปี
สองปีฮอดอยู่มันครับอืมส่วนตัวแม่นี่นะครับ
ก็แม่ อยู่สองปีคือกันล่ะ
โอ้สองโอ้ไล่ละประมาณสองสองปีครับประมาณ เราก็มาเรียนรู้กันแหละครับอืมสองหมื่นเจ็ดส่วนตัวผู้นั่นไล่ละสองหมื่นหก อืม ควายก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกถึงร้อยสามสิบครับ สูงไล่เลี่ยกันทั้งสามตัว อืมเอาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
ไปมียายนาย โอ้ขายขาดเวลา
นี่ผู้ อืมสองหมื่นหก เอาเนี่ยยักดู
แม่ลูก
อ๋ออ๋ออ๋อมาแล้วบ่ สองหมื่นหก ทักทายน้องพี่น้องแป๊บหนึ่งหนึ่งสองหมื่นเจ็ด
ค่ายังคือทองเถอะเนาะ โอ้ข่อยเอาไปคุณในเฟซเขาอยากได้เนาะ
แล้วน่าฝาก
เปล่า
เบอร์เนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์สามห้าสาม อำเภอเมืองศรีเกษ
อำเภอเมือง
ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยมากับเจ๊นางเลยโอ้ยเป็นไปใส่ล่ะ
คุณไปเอาเงินงอก
คุ้ยก็เฮ็ดบ่ได้สิ <laughs> โอ้ยเนาะ
ขายงัวตัวนั้น
เอาไป
มืออาชีพใช่เนาะ อืม ตัวนี้ส่วนข้างหลัง บรรยากาศ ส่วนมากควายสิอยู่ทางเข้ามานะครับ ทางเข้ามามันอยู่ขวามือนะครับติดพุ่นละกำแพงสังกะสีถนนใหญ่พุ่นเด้ อืม บรรยากาศ ตลาดงัวแยกการช่าง เดี๋ยวสิเบิ่งชาโลเล่ครับ เล่ตัวแม่กับงัวแม่งัวแม่ลูกให้นำครับ มื้อนี้เบิ่ง ตามคอมเมนต์ ผมก็ถือว่าคนที่เขามาเบิ่งผมอะ คนที่คอมเมนต์นะครับที่เขามาเบิ่งผมก็สิให้ความสำคัญ ครับคนที่เขามาเบิ่งครับ ว่าอยากเบิ่งงัว คนที่เขามาคอมเมนต์นะครับ สี่หมื่นเจ็ด สาวร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ ลึกดี สี่หมื่นเจ็ดพันบาท สาวพร้อมสม สี่หมื่นเจ็ดเออเชื่องดี เครื่องดำ อืม อืม เบิ่งแม่ลูกนำ ค่ามันเท่าไหร่ครับแม่ลูก
ห้าสิบห้าครับ
อืมหาหาแยกบ่ครับ
แยกครับ
แยกแม่ลูก
อืม ถ้าแยกลูกสามสิบสอง
อ่าแม่เหลืออยู่สามสิบสาม
อืม
แม่สามสิบสามลูกสามสิบสอง เล่ อันเล่สาวนี่ หูราคา
บ่บ่แม่นครับ
โอ้แม่น
บ่แม่นครับมีสองครับผม
คนละเจ้า เออเอาเบิ่งเล่กับ สาวนำ นี่แยกสามสิบสองกับสามสิบสาม อืออือขาแข้งใหญ่ๆ อืม แม่ลูกนี่ห้าหมื่นห้าครับ นี่สี่สิบเจ็ด เป็นราคาห้องครับต่อรอง เอามานี่บ่ โอ้นี่คนละเจ้าบ่
พอพ้นแล้วว่าห้องสี่พัน
อ่าพี่น้องมีการซื้อขายอยู่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ให้พี่น้องนี่ซื้อขายกันก่อน
ให้หนูให้ค่ารถเมื่อเลยนี่
นี่ นี่ก็เล่ เล่หลายไทบ้านหลาย โอ้ อยู่บ่ไกลอยู่ใกล้กันทะลักมาเด้อครับอืม มีควายให้เบิ่งหลายเด้ตลาดนี่บ่คือสมปอยสมปอยงานบ่มีจักโต อยู่นี่มีหลาย สี่สิบห้าสิบครับ แม่ลูกแม่สาวควายผู้มีเบิด เออโฆษณาแน่ มาซื้อมาเบิ่งกันหลายๆ เอ้ออยากได้ควายไปเลี้ยง ต้องตลาดแยกการช่างครับมาโลด อืม ตัวนี้ใหญ่ก็ห้องสามสิบสาม สาวควายแม่ ตัวแม่ เอาตัวเถิกบ่โอ้โอ้ โอ้ โอ้ตัวผู้พี่น้องสามสิบสาม อืม สามสิบสาม นี่เอามาตัวเดียวบ่
เออ
อืมเอามันหมานครับ มีโอกาสก็มาใหญ่ของใหญ่บ่เท่าไหร่ครับนี่ เอ๊ะตั้ง โอ้ สี่หมื่นห้าโอ้เอา มีลูกแล้วบ่ตัวนี้ อ๋อมีลูกแล้วจักตัวครับช่วงนี้ อืมลูกสองแล้ว สี่หมื่นห้าอืม เออมาพี่น้อง แม่ห้างก็มีตัวนี้สาววะนี่
แม่น
สาวเท่าไหร่ครับตัวนี้
สี่สาม
สี่หมื่นสามอืม
แม่น
หลายพี่น้องพุ่นก็สองตัวสิงามๆอืมแต่เลี้ยง สาวตัวแม่ควายตัวแม่สี่หมื่นสามอืมนี่แม่ลูกก็มีพี่น้องมาโลด
แม่ลูกแม่ลูกงามๆเนี่ยเอาที่ละแม่ลูกนี่มา
นี่แม่ลูกสองโคม
แม่ลูกแม่ลูกเพิ่นขายได้คมน่ะ
อืม โอ้ราคามันเท่าไหร่ครับนี่
โคมน่ะเพิ่นขายแล้วโคมนี่เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดบ่
เจ็ดหมื่นสอง
โอ้เจ็ดหมื่นสองลูกตัวแม่
ลูกแม่ ลูกแม่ลูกแรก
อืมโอ้ยโอ้ยควายยังสดอยู่เพิ่งได้ลูกตัวเดียวเจ็ดหมื่นสองพี่น้องมาตลาดอยากได้ควายบ่ผิดหวังครับตลาดนี้หลายมีเลือก มีแม่ลูกมีควายผู้ควายแม่มีเบิดเอาโลดมาเลือกเอาเข้ามาก็ทางเข้าก็เลี้ยวขวาย่างตรงมาเลยพี่น้องอยู่ติดทางนี่แหละติดอันสังกะสีติดอันกำแพงนี่แหละครับอืมนี่ก็แม่ลูกเท่าไหร่พ่อใหญ่แม่ลูกนี่ตั้งแม่เขาใหญ่บ่บ่แม่นบ่เท่าไหร่
ซื้อแล้วตอนนี้ซื้อแล้ว
โอ้เท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่แม่ลูกแม่นแม่ลูกบ่
อืม
เท่าไหร่ครับขออนุญาตถาม
ห้าหมื่นห้าร้อย
อืมห้าหมื่นห้าอืมห้าหมื่นห้าฮะซื้อขายอันนี้ก็มีควายดอนขอบคุณนะใหญ่สวัสดีครับอืมควายดอนมีหมดทุกแนวควายหลายนี่ก็แม่ลูกตัวนี้ก็งามควายเถิกหรือควายแม่นี่ควายแม่งามๆแม่สาวสาวน้อยปีกว่าแล้วบ่น้อยครับนี่
สองปีนี่แหละ
สองปีแล้ว
สองปีค่านี่
ตั้งไว้เท่าใดครับตัวนี้
ฮะ
สีไข่ๆตั้งไว้เท่าใดครับนี่
ราคาราคา
สองหมื่นเก้า
โอ้สองหมื่นเก้าโอ้พอฟังเลยพี่น้องสูงดีเนื้อหนังดีเป็นราคาห้องเลยพี่น้องยังต่อรองได้อยู่ดิสองหมื่นเก้าใหญ่ห้องใช่อุ้ยแดดพี่อืมสองหมื่นเก้าพันบาทโหดยืนเชิดยืนงามเชื่องจับได้บายได้สองหมื่นเก้าอืมอ๋อพี่น้องมีโอกาสก็มายายขอบคุณเด้อสวัสดีครับอืมนี่